สรุปคือก็ไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้น แล้วเราก็ น่าจะ เป็น กลุ่มเดียว มั้งนะตอนนี้ อันนี้ก็เป็น วิหาร ของอเพเดมัก นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาดูข้างนอกแล้วกัน มาดูข้างหน้าก่อน ประตูปิด แต่เขาบอกว่าเปิดเข้าไปได้เลย แล้วเปิดยังไง เปิดได้เลยจริงไหม ฮัลโหล
คนลักลอบเข้า
เหมือนจะเปิดไม่ได้
วิหาร
น่าจะเปิดไม่ได้
เขาบอกว่าเปิด
เดี๋ยวต้องไปถามเขาถ้างั้น หรือว่ามันเปิดได้ มันก็ต้องผลักเข้าไป ไม่น่าได้เปิดก็ไม่ได้
เห็นว่า ต้องพูดคาถาอะไรไหม
ไม่รู้เลย
เออ แล้วก็โจ๊กเกอร์ไม่ใช่ เฮ้ย
อ้าว มันต้องหมุนอย่างนี้ แล้วก็เปิดได้
เฮ้ยมันต้องมีคาถา
โอ้แม่เจ้า เห็นตรงนี้รูปช้างที่ผมเคยมาดูอะ
เคยมาดูด้วยเหรอ
ที่ อ๋อ ไม่ใช่ หมายถึงว่าไอ้มันจะมีในอะไรนะ ออนไลน์เข้ามาดูได้
อ๋อ
เคยเข้ามาในนี้ผ่านออนไลน์ช้างตรงเนี้ย
เนี่ยนะ
เนี่ย ใช่
แต่นี่เป็นรูปสลักนะเดี๋ยวมันจะมีรูปที่เป็นแบบ
ใช่ แต่ว่าอยู่ตรงนู้น
รูปลอยอะ
เป็นรูปหล่อถังฟูจิ
รูปลอยทรายแกะ
ใช่
รูปหล่อ
ทราย
หรออย่าเพิ่งเล่นมุกเลย
นี่เป็นรูป
รูปหล่อ
อ๋อ เมื่อกี้ถึงเขาบอกว่าให้บิดแบบนี้ ผมก็ว่ะ
อ๋อเมื่อกี้เขาพูดไปที
ใช่เขาก็บอกประมาณไหนว่า
เราไม่ยอมเข้ามา
นี่คืออะไรนะคือฐาน
ให้บิด
เป็นแท่นบูชาเหมือน
ก็วิหารสไตล์อียิปต์เลย แต่ว่ามีอยู่ ห้องเดียว
รีโนเวทแล้วได้แค่นี้แหละ
ใช่ renovate แล้วได้แค่นี้แหละ โอเค งั้นก็เดี๋ยว stop วิดีโอนี้ก่อนละกัน เปิดประตู แวบ อีกสักรอบ แวบ แล้วอันนี้ก็คือ โอ้โห แสง ห่วง สุดยอด เมื่อกี้เกือบไม่ได้เข้าแล้ว โอเค ตรงนี้ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า ไม่มีสัญญาณเน็ตเลยเนาะเมื่อกี้วิดีโออันนึงไปแล้วนี่อยากให้เห็นข้างนอก เมื่อกี้ให้ดูข้างในเป็นตอนเปิดประตูระบบประตูเขาเจ๋งดี อันนี้ก็เป็นแหล่งโบราณคดีชื่อมูซาวารัสจริงๆมันชื่อเต็มคือมูซาวารัสอัลซูฟรา ของนูเบียเนาะ จริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครเลย มีเรา กลุ่มเดียว รถคันนั้นข้อของเราเนาะ แล้วก็เป็นวิหารบูชาเทพเจ้าของ ชาวนูเบีย ยุคเมโลอิติก ก็คือเทพเจ้าที่มีหัวเป็นสิงโต องค์นี้ชื่ออเพเดมักนะครับ วิหารนี้สร้างประมาณศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลโดยฟาโรห์ของเมโลอิติกเองของนูเบียนะ แต่เขาใช้ศิลปะแบบอียิปต์เลย ชื่ออาเนคามานี แต่การออกเสียงนี่ผมก็ไม่รู้ว่าถูกต้องไหมนะ อะไรยังไง ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรผิดพลาดข้อมูล เพี้ยนๆก็ อาจจะไปใส่ไว้ในแคปชั่น อันนี้ก็คิดว่าแบบเดี๋ยวคงตัดต่อทำเป็นคลิปแหละ อยากลองดูเหมือนกัน โอเค อันนั้นคืออเพเดมักเนาะ ตรงนี้ก็อักษรค่อนข้างเลือนแหละ แต่ก็เป็นเทพเจ้าแบบอียิปต์ คิดว่าอาจจะเป็นคนุมกับซาเทต เทพของทางอียิปต์บนนะครับ แถวแถวอัสวาน อันนี้อาจจะเป็นฮอรัสกับ ไอซิสนะครับ ข้างหลังก็มีภาพสลักเหมือนกัน เนาะ แต่ว่าจะเห็นว่าอักขระมัน ชัดอยู่แหละ แต่ว่า มันก็อ่านไม่ออก เยอะเหมือนกัน ทีนี้อักษรภาพมันเป็นของอียิปต์โบราณเลยนะ แล้วก็มีภาพ ช้างตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ไหนวะโอเค นี่แหละค่อยๆให้ดู เห็นมีช้างเนาะ มันมีเป็นทาสหรือนักโทษนี่แหละ ฝั่งนี้ ก็มี เหมือนกันภาพ นี่น่าจะเป็นฮอรัส ไม่น่าจะฮอรัสอยู่แล้วแหละ ดูจากหมวกนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าอาจจะเป็นเทพ อะไรนะ อาเรนสนูฟิส หรืออะไรประมาณนั้น ถ้าผิดเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง จำไม่ได้หรอก จำได้ไม่หมดหรอก โอเค แล้วก็อันนี้ สารพัดเทพเจ้า อันนี้น่าจะอามุนแหละดูจาก ขนนกสอง อะไรล่ะ ขนนกสองขน ตามนั้นแหละ แล้วก็อเพเนมักนั่นแหละ หัวเป็นสิงโตนะครับ ก็คือเป็นเทพหลักของวิหารนี้แหละ อันนี้ก็คือเป็นกษัตริย์ของนูเบีย อาเนคามานีนะครับ ข้างหลังนี้ก็น่าจะเป็นไอซิสไม่น่าจะหรอกก็เห็นชื่อไอซิสอยู่ หลักๆก็คือ เขา ใช้ศิลปะอียิปต์โบราณเลยเนาะเหมือนกันแบบศิลปะของอียิปต์เป๊ะๆเอามาใช้เลย แต่พวกเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรเงี้ยก็เป็นศิลปะของนูเบียเทพเจ้าของเขาเองเข้ามาเพราะว่าอเพเดมักที่เป็นสิงโตเนี่ย ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรในศิลปะอียิปต์โบราณไม่ใช่สิในระบบความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเขาไม่ได้บูชาเทพสิงโตอเพเดมักนี้นะครับ คือบทบาทของอเพเดมักแน่นอนคือไม่แน่ใจว่า ยังไงกันแน่ แต่คือแบบหลักๆ คือเขาจะน่าจะเกี่ยวกับพวกความแข็งแกร่งนู่นนี่ หลักๆที่เขาจะถือก็คืออาวุธ อย่างนี้เห็นไหมธนู เนาะ แล้วก็คือเขาเป็นเทพหลักของ อาณาจักรนูเบียยุคเมโลอิติกด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ ฝนเขาบอกว่าฝนมันเพิ่งตก เละ ฝนมันเพิ่งตกไป พื้นก็เลยแฉะ ไปหมด นี่ก็คือสมาชิกเหยื่อของเรานะ โอเคด้านหน้าก็มันก็เป็นไพลอนเหมือน วิหารอียิปต์โบราณเลยแต่ว่า มันไม่ได้มี โครงสร้างแบบซับซ้อนเข้าไปเจอลานกว้างเข้าไปเจอเสาไฮโบสไตล์อะไรเงี้ยก็ไม่มี แล้วจริงๆข้างหน้ามันควรจะมีภาพ ถ้าสมมุติว่าเป็นวิหารอีกที่เมืองอีกเมืองหนึ่ง ที่นาคานะครับมันก็จะมีภาพเป็นกษัตริย์กับราชินี อยู่คนละฝั่งกันอยู่ในท่าแบบกำลังง้างคทาฟาดศัตรูอะไรแบบนั้น ซึ่งที่นี่ภาพหายไปหมดละ ก็เหลืออยู่เท่านี้ สรุปก็คือวิหาร อันนี้น่าจะสร้างประมาณศตวรรษที่3ก่อนคริสตกาลเลย สร้างให้อเพเดมัก นะครับเทพเจ้าของชาวนูเบียยุคเมโลอิติก สถาปัตยกรรมก็คือแบบอียิปต์โบราณเอาประยุกต์ของเขามาก็คือมีไพลอนมี ห้องด้านในตามที่ให้ดูในคลิปแรกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อที่อื่นกันบ๊ายบาย